กลับเลยนะครับเกรงใจคนก็เสียด้วยนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
แล้ว ปล่อยให้เขาแก้ตัวก่อนนะฮะ มวยจบนะฮะ ถ้า ใครอยากจะเสี่ยงดวงอีกก็เรามีให้นะฮะ มีสถานที่ให้เรียบร้อยพี่แดงนะฮะ120ก็มีให้นะฮะ บนเวทีนี่ยกแรกครับยกที่หนึ่งนะฮะ แดงนี่ก็เสือพันธ์มาจากนบุรีน้ำเงินก็ ไพโรจน์น้อยสอประสบโชคนะฮะครับสูงยาวครับหน่วยก้านดีด้วยกันทั้งคู่นะ คู่ต่อไปครับจบจากคู่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเพชร สิทธิ์ฉลองศักดิ์ด้านของเพชรพนมทอง สิทธิ์พนมทองนะฮะเตรียมนะฮะแล้วมาที่เสือพันล้านกับด้านของออสการ์ส่งท้ายที่ดอนฮวนนะฮะ
เอาออกอาวุธหนักๆน้องๆฝากไปน้องๆนะครับบนเวทีออกอาวุธหนักๆนะครับ
พ่อของแคนชัยครับให้กลับไปที่รถด่วนนะครับ ให้กลับไปกับพี่เบิ้ม ลุงฤทธิ์ต่ออนุสรณ์ด่วนนะครับ
นะฮะ โอ้ ผู้จัดการสุริศบอกว่า
ยกสองครับมาดูว่าทางเสือพันธุ์นี่ทางฝั่งแดงน้ำเงินในไพโรจน์น้อยนะครับ ทีมงานของ พี่มาลัยทองครับทีมงานครูทา ประเภทสูงยาวทั้งคู่เลยครับ อาจารย์สมเกียรติชัยสุวรรณครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ตอนนี้แฟนมวยก็เริ่มทยอยครับแต่ว่า ยังเหลืออีกหลายท่านนะครับที่ให้กำลังใจ นักชกบนเวทีทีมงานโปรโมเตอร์นะครับ
เหลือมวยอีก3คู่นะครับอีก3คู่ เหลือเพชรกับเพชรพนมทองครับ มี เสือพันล้านนะครับ กับออกัสนะฮะแล้วก็
ป่าน้อยพาออกอาวุธหน่อยป่าน้อยเป็นไรเนาะจัดมวยให้เล่นไม่เล่นกันเลยเนี่ย
มีดอนฮอนครับ
สูสีนะครับผมว่าไม่หลุดนะครับคู่นี้นะครับเดิมพันไปกลับ 10,000 นะครับของจริงนะครับ ไอ้ไพโรจน์ต่อยให้สมศักดิ์ศรีค่ายเองหน่อยขุนเขายัดไส้ รูปร่างอะไรได้กันหมดเลยนะครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนะครับ ยังไม่รู้เลยครับราคาอยู่ไหนนะครับ
เดี๋ยวอยากฟังราคาเดี๋ยวผมจะให้ช่างนุ่นภาคให้นะ เอาภาคราคาให้เขาหน่อยนะ
มวยน้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะ90 ต่ออยู่น้ำเงินนะ90 ต่อ 54 รอง 90 ต่อ 54 รอง อยู่น้ำเงิน90 ต่อ 90 ต่อ 54 รอง สนุกสนุก
บรรยากาศนะเรามีมวยหูด้วยครับวันนี้นะ ถ้ามวยหำก็ต้องแดงดงรักนะฮะ
ให้ทีมงานเพชรพนมทองเก็บมาอีก 2,000 ครับเก็บมาอีก 2,000 ครับ
ครับบนเวทีครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยบนเวที ให้มันอิลุกตุบตับมาเลยครับ แดงนี่เสือพันธุ์นะครับ น้ำเงินแม่ลายนี้ไม่ต้องห่วงไพโรจน์น้อยนะครับ
บินพาเล่นหน่อยบิน4 รองเอา ยังไม่รู้จะเล่นฝั่งไหนแล้วครับจ้องกันอยู่ มันอาวุธมันคล้ายกันมาก ขอบคุณพี่ช่อนะครับมาตัวเดียวก็มานะครับ พี่ช่อบอกสำหรับเซียนชาติเนี่ยได้เสมอ ขอบคุณพี่ชายนะครับ ขอบคุณทีมงานพันดักนะครับนำทีมโดยผู้จัดการสำริดนะครับ เสือพันธ์แคนชัยวันนี้นะครับ เอาออกอาวุธกันเต็มที่เลยน้อง รายการจะได้เยอะๆนะครับต่อยมวยประหยัดอาวุธอ่ะไม่มีใครก็อยากจ้างนะครับ เอา ได้เสีย มา น้ำเงินแล้วครับมาน้ำเงิน มันต้องอย่างนี้ดิ เล่นกันเลยครับเล่นกันเลย ผมมีหน้าที่ประกบให้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามผมว่าเซียนชาติชอบตัวไหนอะไรอย่างนี้ครับผมไม่รู้หรอกครับ ถ้าผมรู้ผมไม่หมดทุกงานหรอกครับ โอ้โหคู่นี้นะครับ ผลแพ้ชนะวันนี้ยังไงก็ช่างนะครับมีโอกาสเจอกันใหม่ได้ หลายๆครั้งเลยแหละครับคู่นี้ สรีระส่วนสูงอะไรทุกอย่างกระดูกกระเดี่ยวกันเท่ากันหมด เดี๋ยวให้ช่างนุ่นดูนะครับอาจจะเอาไปแก้มือแถวอุทุมพรนะครับคู่นี้ เดี๋ยวจะใส่สิทธิ์นายกดอกรักเลยใครชนะ <laughs> เอา ยกสามละยกสาม พี่จุงไม่เห็นพี่แดงเลยพี่ ออกมาเลยบอก เอาให้ลมร้อนเองได้ไปละ ลมร้อนจะไปอยู่ค่ายบอลมหาชัยนะครับ
เออ
คอยติดตามผลงานได้เลยนะครับ
เอา
ลมร้อนกับปืนกลนะครับลมร้อนกับปืนกลนะครับ
โอ้โห บ วกศอกนะครับเมื่อสักครู่นะฮะเอาแล้วศอกมานะครับ
เอา ยกสี่แล้วยกสี่แล้วเอามีอาวุธอะไรใส่กันเลย
ยกที่สี่ ดูว่าครับทางด้านของเสือพันธุ์ได้เอาเสียบด้วยเข่าครับ ไพโรจน์น้อย ลงไปกองอยู่ข้างล่างกรรมการสมเพียรจับแยกนะครับ ยกที่สี่ครับยกนี้นะฮะ ต้องเร็วกว่านั้นนะ ครับ โอ้โหเหงือ โอ้จับ
เอา เร่งหน่อยเร่งหน่อยยกสี่แล้วเร่งหน่อยเร็ว
ครับแจ้งไปยังทีมงาน เพชรพนมชูเพชรพนมทองสิ เสียโจ้นะครับ ให้เก็บอีก 2,000 บาทนะครับ
พี่ตองเอามาวางอีก 2,000 พี่ตองมีอยู่แล้วทีมงานศิษย์พนมทอง
ครับ ครับเก็บไปอีก
นะครับ
2,000 นะครับ
หลวงพี่โจ้หลวงพี่โจ้เอามาวางอีก 2,000 ครับ เพชรพนมทองศิษย์หลวงพี่โจ้นะครับ อ้าวอ้าวอ้าว เอา
โอ้
เร็ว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 เร่งหน่อยเร่งหน่อย
เอาแล้วเชียวอย่างนี้นะ
เอาให้มันมันครับเอาให้มันมัน
ครับ หนูเข้าไปต่อยนะ ดูครับด้านของเสือพันธุ์นะ สู้ครับต่างฝ่ายต่างแรกเข้าครับตอนนี้นะ ดันเข้าเชือกเอาสกรูถอยหลังมาจับมาเสียบ
เอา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 
ยัดไส้
เอาแล้ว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 
เด้งเข้าขวาครับไพโรจน์น้อย
ต่อยกันอย่างนี้ดิต่อยออกรถ
เสือพันธุ์เสียบพื้นเอาบิดเอาไพโรจน์น้อยลงไปอยู่ข้างล่างนะ
โอ้โห จะมา
ดูครับ เข้ามาต่อย โดนเสียบเข่าเสียบคืนเสียบไป
เอ้ย เอาเอา
อ้าว อย่างนี้
โอ้เรื่องเขาไม่เป็นรองใครในประเทศ
โอ้โหจับได้ครับ จับได้โอ้เข่าซ้ายนะซ้ายไป 2-3 เม็ดแล้วครับเอาแล้ว
เรื่องเขาไม่เป็นรองใครในประเทศเอา เอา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 
ยืนนิ่งไม่ได้ครั้บ
โอ พี่ยา
นิ่งไม่ได้นะครับ ไปนิ่งเจอแล้วครับ
กลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยครับ ผมบอกแล้วมันไม่หมดนะครับคู่นี้
ม้วนเดียวไม่มีจบแล้วครับ
เอาพี่โจ๊กพี่โจ๊กโอ้
โอ้ โห
ห้าช่วงตัวอีกแล้วครับ
ลงไปนอนไหว้ครูเลยครับ
โอ้ยห้าช่วงตัวเลยครับดูนักมวยด้วยดูนักมวยด้วย หมอครับหมอ
พอโดนไปอย่างนี้แดงดงรักทำหน้าเบื่อโลกเลยนะฮะ
ทำท่าจะจากพญาราคาไป781แล้วเมื่อกี้ โอ้ถ้าไว้กลางรายการเนี่ยได้เสียเลยครับคู่นี้
อาจารย์มณิษฐ์ครับช่วย
ครับ